3อาจจะวิ่ง10 11วิ15วิ แต่เด็กปฐมวัยอาจจะวิ่งครึ่งวัน เพื่อจะแลนหอดทั้งเศร้ามีแห้งทั้งกิ่งในน้ำสนามก็มีฉะนั้นเครื่องมือเดียวกันวัดไม่ได้ต้องต่างเครื่องมือ ฉะนั้นเวลามานั่งเราจะได้คะแนนเท่าไหร่แต่ละวิทยาฐานะแต่ละคนแต่ละจะมาถามกันบางคนทำไมไม่เอาตัวเองใส่ชุดไหมไปข้างกันนึงจะได้ว่าพระเอกสองคนบางคณะนี่ นะครับ อันถ้าว่าขันไทยพออขึ้นจะเป็นพ่อพญาอย่างนั้น ทุกอย่างทั้งว17ทั้งว21ว21มีว20ที่ประกาศมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะใหม่ตอนนั้นเพื่อจะเป็นว21วันที่5กรกฎาคม60ตอนนั้นน่ะก็ประกาศใหม่จนทำให้มีการประเมินว21ที่มันมีตัวมาตรฐานตัวชี้วัดทั้งหมด13ตัวชี้วัดใครทำวถว่าความคลาดเคลื่อนในการวางแผนครั้งนั้นเนี่ยทำให้เกิดปรากฏการณ์ผีแฟ้ม ก็คือมีแฟ้มเยอะมากซึ่งตอนปรากฏการณ์เรื่องผ่านในสมัยโบราณมันเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยตอนนี้ได้ก็เห็นพัฒนาการของคุณแม่แล้วก็ทำช่วยนะ ตอนสมัยอยู่ม
กันจัดกัน เป็นเย็นวันที่ 28 ธันวาคม ตรงกับวันอังคาร
ทุกคน2 วัน สัปดาห์ต่อมาเขาเชิญผมไปสอนอทุกคนหัดทำPAผมพาทำPAสอนอ สัปดาห์ต่อมาเพราะว่าทุกคนเป็นวิทยากรแม่ไก่เอาสิ่งที่ผมมี PowerPoint ต่างๆผมมีผมฝึกทุกคนหัดพูดหน้าเวทีด้วย ไปเป็นวิทยากรอบรมเพื่อนตามกลุ่มโรงเรียน เขตเขาทำดีนะเขตเขาคศ2ปั๊บ คำว่าคศ2คือ มันจะต้องเป็นสเกล การแก้ไขปัญหา เขาก็บอกว่าการแก้ไขปัญหาทักษะการอ่านสะกดคำของนักเรียนนะ โดยใช้แบบฝึกผมบอกว่า เวลาใช้แบบฝึกหรือชุดฝึกอะไรบ้างๆสีมันต้องมีขั้นตอนที่เป็น step ฉะนั้นกลัวแบบฝึกเป็นสื่อซะเป็นกิจกรรมแล้วคุณก็ run ด้วยขั้นตอนที่เป็นระบบเขาก็ใช้ BBL ในภาคเรียนที่1ปีการศึกษา2564เห็นแล้วว่ามีปัญหา ที่เอาไปแก้65เทอมหนึ่ง เทอมนี้ท่านได้เฮ็ดเทอมนี้ท่านได้สอนจริงเทอมนี้สิหาเทสแบบฝึกไว้ถา สิเฮ็ดแผนไว้ถาแผนนี่สิยกสำหรับสอนเด็กหน่อยปีหน้าเทอมหน้า เห็นคนคาบเกี่ยวสองเลน ฉะนั้นรูปนี้ก็เราทำสอนแบบเยียวยาสอนแบบตาม step เก่าเราแล้วเราก็เอา ผสมคำไม่ได้จำรายละเอียดของคำไม่ได้อ่านข้ามคำที่อ่านไม่ได้ตลอดแต่เรายืนยันด้วยเชิงปริมาณแล้ว คือคนเรามีสองแบบคนหนึ่งอยากเห็นเลข อ่านบอก สะกดผิด บวกเลขบ่ถือเนี่ยมันจะได้แบบมันสองอารมณ์คนสองอารมณ์ที่แบบว่าอยากเห็นทั้งเลขและคุณจะได้เห็นสองมุมเลยอันเนี้ยถ้ามีแบบฝึกเรียบร้อยครูควรจะเอา BBL มาเห็นไหม เห็นไหมเขียนเท่านี้บ่เป็นเขียนคือพ่นเขาเขียนดีแค่ไหนเขาก็แก้ว่า ศึกษารายละเอียดแล้วก็รู้สิว่าขั้นตอนว่าไง ไม่ใช่ BBL ลอยๆเขาจะก็จะรู้ว่าจะ BBL จะกี่ขั้น5ขั้น8ขั้นแต่ก็ว่ามาสิเหมือนโคไฟเต็มมี5ขั้นก็เขียนที่บ้านในสถานการณ์จริงผอกับสนผอกับรองไปเยี่ยมห้อง ก็มีพวกนี้ เข้าใจไหมตกลงอย่ามาถามหา ให้ถามหาแต่ฉันออกตกลง เจ้าเส้นอนุมัติเลยว่าฉัน แล้วก็ ถึงไงผมก็บอกว่า คือมีคุณลักษณะคือบอกตั้งแต่เริ่ม perfect ดี มีแต่อย่างนี้ผมว่ามันไม่โอเคผมบอกว่าในการอ่านดีขึ้นนะ อ่านคล่องแคล่วมากขึ้นอย่างนี้นะคือบ่ต้องคือคะแนนถึงขนาดอ่านคล่องคือ9ได้10อย่างนี้นะแต่ขันความรู้สึกมีแบบประเมินเราที่เราให้ดูในแบบกระดาษ2แผ่นนะไปเช็คเลย ถ้าเราจะทำแบบนี้เราจะเอาเครื่องมืออะไรไปประเมิน
กำลังจะไปในแนวทางที่ดี
ต่อไปต่อไปต่อเขียนไม่ชัดนะอันนี้ก็ลึกกว่านี้นะเพราะอันนี้คะแนน20คะแนนเนาะพยายามคือเราข้อสอนหนึ่งอาจจะแบบใช้เลือกใช้ แต่สร้างบ้างก็ดี แต่ถ้าเป็นข้อสามมันก็จะสร้างพัฒนาสื่อจัดทำสื่ออะไรก็ได้ถ้าไม่ใช่คำว่าสร้างก็จัดทำสื่อจัดทำบัตรภาพ
ปรับเลื่อนวิทยาฐานะของตัวเองนะคะ ก็มีความสุขที่จะได้ทำเนาะค่ะ วันนี้ก็มาถึงห่วงสุดท้ายนะคะ ตามที่ ต่อไปคุณครูธิยตาคำภูแก้วค่ะว่าที่คศ4นะคะ ที่จะมีเครือข่ายเยอะแยะนะคะ น้องเตรียมตัวให้ดีนะคะ
ยังว่าบอกเป็นตาย้านให้ เป่าน้ำแล้วเนาะ
ค่ะคุณครูกัญญนะพลข้อค่ะ
ก็เฮ็ดเสร็จไปน้ำดอกจะไปอะไร
คุณครูจักรินชัยเชียงพินค่ะ
แจ้งเอกสารแจ้งเอกสารในมือละ500อยู่
ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคณะคุณครูทุกท่านนะครับ ที่ เต็มใจเข้าร่วมอบรมพัฒนาครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทีมงานทุกท่านนะครับ ที่ทำให้วันนี้ประสบผลสำเร็จในการอบรมเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับผม
ทีนี้จะออก
โอเคนะครับ